เจ้าศรีวิชัยนะครับ นั่นก็คือบริเวณบ้าน ตอนที่ท่านเกิดนะครับรกของท่านฝังไว้ที่นี่นะครับนี่คือมีความสำคัญมากนะครับ ที่ฝังรกของครูบาอภิชัยขาวปีนะครับซึ่ง เป็นศิษย์เอกของครูบาเจ้าศรีวิชัย ครูบาวิชัยขาวปีนะครับที่สร้างไว้บริเวณนะครับบริเวณบ้านเกิดจริงๆนะครับของครูบาอภิชัยขาวปีนะครับเดี๋ยวคุณอาจจะให้ชมนะครับ จากนั้นมาท่านก็ได้ บรรพชาเป็นสามเณร นะครับ ที่วัดบ้านปางโดยครูบาเจ้าศรีวิชัยเป็นผู้บวชให้ สวัสดีทุกคนครับสำหรับวันนี้นะครับครูหนานพามา ที่สถานที่หนึ่งนะครับซึ่งมีความสำคัญมาก แล้วครูหนานเชื่อว่า หลายๆคนในจังหวัดลำพูนนะครับยังไม่ทราบเลยลูกหลานนะครับ ในจังหวัดลำพูนเชียงใหม่ยังไม่ทราบเลยว่าสถานที่นี้คือที่ไหนแล้วมีความสำคัญยังไงนะครับ ตอนนี้ครูหนานพามาอยู่ที่ จุดที่เป็นจุดกำเนิดจริงๆของครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ นั่นก็คือบริเวณบ้าน ตอนที่ท่านเกิดนะครับรกของท่านฝังไว้ที่นี่นะครับนี่คือมีความสำคัญมากนะครับ ครูบาเจ้าศรีวิชัยถือว่าเป็นนักบุญที่มีความสำคัญต่อ คณะสงฆ์ล้านนาเป็นอย่างมากนะครับ มีคุณูปการนะครับสร้างวัดสร้างวารวมไปถึงผลงานชิ้นเอกของท่านก็คือการสร้าง ทางขึ้นดอยสุเทพตามที่เราได้รู้ประวัติแล้วนะครับ แต่เราลองย้อนกลับมาดูนะครับว่า จุดกำเนิดจริงๆของท่านเนี่ย ท่านเกิดอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือเขาอนุรักษ์ไว้เลยนะครับ บริเวณนี้คือเป็นบ้านเก่าของพ่อควายแม่อุสานะครับ พ่อควายเนี่ยเป็นคน สันป่ายางหลวงนะครับ แล้วก็มาจับช้างตามคำสั่งของ เจ้าเมืองลำพูนนะครับแล้วก็มาเจอแม่อุสาแล้วก็ มา ลงหลักปักฐานที่บ้านปางแห่งนี้ จนเกิดเป็นตำนานจนเกิดนะครับ เป็น จุดเริ่มต้นนะครับของครูบาเจ้าศรีวิชัยซึ่งภายหลังกลายเป็นนักบุญที่ยิ่งใหญ่แห่งล้านนานะครับเพราะฉะนั้นสถานนี้ถือว่าสำคัญนะครับสถานที่นี้สำคัญมากนะครับ คุณอ่านมานั่งนี่ขนลุกเลยนะครับ วันนี้ก็พามาชมนะครับเดี๋ยวถ้า ใครนะครับสนใจที่จะมาชมนะครับสถานที่เป็นจุดกำเนิดเป็นบ้านเกิดจริงๆนะครับเป็นบริเวณบ้านของท่านตอนท่านเกิดเลยเป็นที่ฝังรกของท่านนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าใครสงสัยยังไงนะครับ ส่งคำถามมาใต้ลิงก์ที่คุณหนานลงนะครับ แล้วคุณหนานจะบอกทางให้นะครับ จะมีอยู่2ท่านนะครับวันนี้ครูหนานทำเรื่องของ บ้านครูบาเจ้าศรีวิชัยก่อนเดี๋ยวครูหนานจะพาไปบ้านของบริเวณบ้านที่เกิดของครูบาอภิชัยขาวปีที่บ้านแม่เทยนะครับจะอยู่ในคลิปเดียวกันเลยนะครับ ตอนนี้ครูหนานก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับบริเวณบ้านของครูบาเจ้าศรีวิชัยหรือว่าบ้านของพ่อควายแม่อุสานะครับแล้วเจอกันใหม่เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านของครูบาอภิชัยขาวปีบ้านของพ่อเม่า นะครับที่ อยู่ที่บ้านแม่เทยนะครับเดี๋ยวครูหนานจะพาไปครับ
ม่วนเนาะ บรรเลงซึ้งพ่อครับรอบนี้ ขออนุญาต ประสาทวายซะหน่อยครับจมูเฮา SL Music ครับ
ครับสวัสดีทุกท่านอีกรอบนะครับ สำหรับวันนี้นะครับคุณหนานปามาอยู่ที่ บริเวณ บ้านของ ป้อเมาแม่ จันตานะครับซึ่งเป็น บิดาและมารดาของครูบาอภิชัยขาวปีนะครับ สถานที่นี้คือเป็นสถานที่ที่ เป็นบ้านเกิดนะครับและเป็นที่ฝังรกของครูบาอภิชัยขาวปีนะครับซึ่ง เป็นศิษย์เอกของครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ วันนี้ครูหนานพามานะครับเพื่อที่จะได้เห็นบรรยากาศนะครับเกี่ยวกับ บ้านเกิด ของครูบาเจ้าอภิชัยขาวปีนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับทางอบต.เวียงแก้วนะครับซึ่งอยู่ในเขตของอบต.เวียงแก้วนะครับอำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะเปิ้นก็ได้อนุรักษ์ไว้นะครับ อนุรักษ์ไว้เพื่อให้รู้ว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่สำคัญนะครับเป็นจุดกำเนิดของเทพเจ้าเมืองลี้อีกหนึ่งองค์นะครับก็คือครูบาเจ้าอภิชัยขาวปีนะครับ สถานที่นี้ตั้งอยู่ที่บ้านแม่เทยหมู่ที่14นะครับตำบลแม่ตืนอำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะครับ เมื่อวานนะครับคุณหนานปาไปที่วัดบ้านปางเนาะไปดูสถานที่เกิดของครูบาเจ้า ศรีวิชัยแล้วก็วันนี้ปามาดูสถานที่เกิดของ ครูบาเจ้าอภิชัยขาวปีนะครับเดี๋ยวครูหนานจะพาดูรอบๆนะครับ เกี่ยวกับ สถานที่นะครับเขาอนุรักษ์ไว้นะครับมีอนุสาวรีย์นะครับ ให้คนมา กราบสักการะบูชา นะครับอนุสาวรีย์ของครูบาอภิชัยขาวปีนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมี ศาลานะครับเดี๋ยวครูหนานจะพาไป ดูนะครับว่าศาลานี้เขาเขียนภาพ ประวัติศาสตร์ภาพเกี่ยวกับ ครูบาเจ้าอภิชัยขาวปีไว้อย่างไรนะครับ เส้นทางชีวิตของท่านทำไมถึง ต้องห่มผ้าขาวจนถึงแก่การมรณภาพนะครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับนี้คุณหนานปามาอยู่บริเวณศาลานะครับรอบอนุสาวรีย์ของครูบาอภิชัยขาวปีนะครับที่สร้างไว้บริเวณนะครับบริเวณบ้านเกิดจริงๆนะครับของครูบาอภิชัยขาวปีนะครับเดี๋ยวคุณอาจจะให้ชมนะครับ ภาพประวัตินะครับเขาเขียนเป็นภาพประวัตินะครับของครูบาตั้งแต่ ท่านเป็นเด็กนะครับจนไปถึง การไปเป็นศิษย์ของครูบาศรีวิชัยเป็นยังไงนะครับไปรับชมกันครับภาพที่1นะครับอันนี้จะเป็นภาพวาดบ้านแม่เทยสมัยก่อนนะครับยังมีความเจริญนะครับ ต่อมานะครับภาพที่2จะเป็นภาพที่พ่อเม่านะครับได้เสียชีวิตตอนที่ ครูบาเจ้ายังเป็นเด็กอยู่นะครับจากนั้นแม่ก็พาไป ฝากเป็นลูกศิษย์กับครูบาเจ้าศรีวิชัยที่วัดบ้านปางนะครับ จากนั้นมาท่านก็ได้ บรรพชาเป็นสามเณร นะครับ ที่วัดบ้านปางโดยครูบาเจ้าศรีวิชัยเป็นผู้บวชให้นะครับ ต่อมานะครับท่านก็ได้ ต้องอธิกรณ์นะครับเกี่ยวกับบ้านเมืองอะไรพวกนี้นะครับ ถูกจับนะครับข้อหา ต่างๆนะครับโดยท่านได้ถูกคุมขังนะครับไว้ ที่เรือนจำจังหวัดลำพูนนะครับ จากนั้นนะครับท่านตอนที่ท่านจำคุกอยู่นะครับท่านก็นุ่งขาวห่มขาวนะครับ ต่อมาเมื่อออกมาแล้วท่านก็ได้สร้างวัดสร้างวามากมายนะครับโดยเฉพาะโรงเรียนนะครับท่านสร้างทั้ง อำเภอลี้อำเภอบ้านโฮ่งมากมายนะครับ นี่คือเป็นภาพตอนที่ท่านไปช่วยครูบาเจ้าศรีวิชัย สร้างทางขึ้นดอยสุเทพนะครับ แล้วก็จะมีนะครับวัดวาอารามที่ท่านสร้างไว้มากมายนะครับ จนสุดท้ายนะครับท่านก็ ไปบูรณะวัดผาหนามนะครับอำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะครับ จนท่านได้มรณภาพตรงนั้นนะครับอันนี้จะเป็นภาพ กุฏินะครับ หรือว่าคนเมืองฮ้องว่าโฮงหลวงนี่คือโฮงครูบาขาวนะครับจะเป็นสไตล์แบบนี้นะครับปัจจุบันมี3ที่นะครับที่วัดแม่ตืนวัดแม่เทยแล้วก็วัดผาหนามนะครับ อันนี้ครับนี่คือประวัติคร่าวๆนะครับของ ครูบาเจ้าอภิชัยขาวปีนะครับศิษย์เอกของครูบาศรีวิชัยนะครับนี่นะครับบริเวณบ้านที่ท่านเกิดนะครับเป็นสถานที่ที่ฝังรกของท่านเลยนะครับ วันนี้ครูหนานก็พามาชมครับเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ครูหนานก็พามาชมนะครับ สถานที่เกิดนะครับบ้านเกิดของครูบาเจ้าศรีวิชัยที่บ้านปางนะครับแล้วก็สถานที่นี้ก็คือบ้านเกิดของครูบาเจ้าอภิชัยขาวปีนะครับ ที่บ้านแม่เทยนะครับ เป็นสถานที่ที่เขาอนุรักษ์ไว้นะครับทั้งสองที่เลยนะครับ ตนบุญแห่งล้านนาทั้งสององค์นะครับเทพเจ้าเมืองลี้ทั้งสององค์นะครับถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของ คนล้านนาทั้ง หลายนะครับเพราะฉะนั้น ใครมีโอกาสก็แวะมาเที่ยวนะครับ ใครยังบางคนยังไม่รู้เลยนะครับว่ามีสถานที่แบบนี้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณหนานก็พามาชมแค่นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ